สวัสดีครับสำหรับหลายๆคนถามมานะฮะว่าราชานรกที่อินเจิน drop แล้วได้อะไร สิ่งที่ผมจะบอกคือ มีโอกาส drop แล้วได้ ชุดเกราะคุณสมบัติของราชา หมวกเกราะคุณสมบัติของราชา skin คุณสมบัติของราชาแต่ละสายนะฮะสุ่มนะฮะ drop สุ่มนะฮะไม่ใช่ว่าจะได้เลยเนาะ สุ่มนะครับแล้วก็จะได้อาวุธพวกอวยพร เดี๋ยวผมขอเคลียร์ก่อนมันเป็น channel war นะคนก็เลยมาป่วนคือผมจะทำคลิปมาบอกทุกคนแหละ จะได้อาวุธอวยพรใหม่นะฮะอาวุธอวยพรใหม่เป็นแบบไหน ก็อย่างที่ผมใส่อยู่นี่คือเป็นอวยพรนะฮะและการหลอมอวยพร เดี๋ยวดูต่อไปเลยนะอันนี้ขอปิดบอสก่อนคือมีคนมาป่วนละ การหลอมอวยพรจะประมาณนี้นะฮะเหมือนเช่นคลิปเก่าเลย อวยพรนี้ status ค่าความแรงจะเท่ากับ97บวก10 12 จุดนะครับแต่จะมี status ที่เพิ่มมาพิเศษ ตามที่ทุกคนรู้ อันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นกระบี่นะฮะ แล้วก็กดมาที่หลอมอาวุธนี่นะฮะเราก็จะได้นี้มาใช่ไหม เราต้องใช้อันนี้2อันนะฮะในการหลอมครั้งหนึ่งนะ การหลอมก็จะมี ล้มเหลว โดนสาป ทื่อแล้วก็อวยพรนะฮะ ไม่มีบวก1บวก2บวก3บวก4นะฮะไม่มีนะฮะก็จะมีแค่ล้มเหลวอวยพร ทื่อโดนสาปอะไรประมาณนี้นะฮะ นี่ฮะอวยพรอวยพรก็จะประมาณนี้เลย damage เท่า97บวก10 12 จุดแต่แค่ได้พลังชีวิตเพิ่มมา800พลังปลา150 damage เพิ่ม60นี่เลยฮะ ความโกงนะ และจะบอกว่ามันยากนะฮะเพราะว่าแผนที่อินเจนมันเป็น Channel War นะฮะบอสเกิดทีนึงก็คนฆ่ากันนะฮะ ฆ่ากันกว่าจะได้อาวุธนี้ตกมา ไหนจะต้องมาหลอมให้ติดอีกก็คือยากพอสมควรนะฮะ โอเคฮะขอแนะนำการทำอาวุธและก็ บอสราชานรกนะฮะว่า drop อะไร ไว้เพียงเท่านี้นะฮะผมพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะฮะไม่ได้มีสคริปต์อะไรเลยพูดตามความรู้สึกล้วนๆนะฮะ สวัสดีครับ